เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับหมู่ให้กับคณะ และ เพื่อถามหมู่คณะไปในตัวว่าเป็นเหมือนหลวงปู่หลวงตารูปนี้ไหม ทำไมความอัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาจึงมารวมที่เรา ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน นั่นแหละสติที่โกในการรู้เองเห็นเองปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครบอกเราไว้เลยว่าเวลารับผ้าไตรจีวรแล้วจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เกิดเหตุแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อาจจะมีพ่อแม่ครูอาจารย์เทศไว้แต่หลวงปู่ไม่เคยได้ยิน หลวงปู่พูดเสมอว่าหลวงปู่ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนก็เรื่องนี้แหละ อาจจะเทศไว้อาจจะรู้อาจจะมีในพ่อแม่ครูอาจารย์ แต่หลวงปู่ไม่เคยได้ยินได้ฟังจากปากท่านและจากหนังสือในตำรา นั่นเรื่องของเรื่องมัน คงจะเป็นวิบากกรรมหลวงปู่นั่นแหละกับเรื่องของพวกกับเรื่องของผ้าไตรจีวรจึงเป็นเหตุให้หลวงปู่รับด้วยมือไม่ได้ เป็นถึงนี่เงินเหมือนกันลองดู พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าอสรพิษอสรพิษจริงหรือไม่ พอเราเอามือไปแตะ เท่านั้นแหละดังที่พูดให้ฟัง เหมือนกับแมลงป่องต่อยเหมือนตะขาบกัด ปวดบวมด้วย นี่สมัยก่อนนะ เราก็เลยหยุดตั้งแต่นั้น ไม่กล้าเตะไม่กล้าต้องเพราะเราก็ไม่ได้มาแบบนี้เราเพียงทดสอบแค่นั้นเอง ว่าอสรพิษจริงหรือไม่ อสรพิษนะอานนท์อสรพิษเห็นไหมนี่อสรพิษ เป็นเหมือนที่พระองค์ตรัสเพราะจากพระโอษฐ์แก้วนะลูกนะถ้าบอกว่าอย่าเชื่อด้วยอ้างตำราเราก็อาศัยตำรา กาลามสูตรก็คือตำราอีกนั่น มันก็ไปตรงโน้นอีก ฟังหูไว้หู ลองมาเพื่อปฏิบัติดูลูกจะทราบเอง แต่หลวงปู่ไม่ได้เป็นเหมือนหมู่เลยในภาคปฏิบัตินี่ เราจึงลงด้วย ความ เชื่อเลื่อมใสที่เป็นของจริง คือลงหลักคำสอน ไม่ใช่ว่าบวชมาแล้วเป็นอาชีพหนึ่ง ทำมาหากิน ไม่ได้มีกับพระรูปนี้ อย่างนั้นหลวงปู่ก็ออกเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ขายเลยสิ ถ้าว่า ต้องการเอาศาสนานี้เป็นอาชีพในการทำมาหากิน ทำยังไงจึงจะสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ให้สง่างามแล้วก็ออกโลกโซเชียลให้คนเห็นแล้วมาท่องเที่ยว เพื่อความเด่นความดังมันก็ไม่มีอีก เพราะความทะเยอทะยานอยากตัวนั้นไม่มีไม่ได้ส่งนอกแบบนั้น นั่นแหละนี่ถือว่าส่งนอกในการสร้างโน่นสร้างนี่ ผิดอีก ดี ก็ผิดชั่วก็ผิดเพราะเป็นความคิดที่นอกธรรมนอกวินัย หลวงปู่ไปโน่น ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองดีในการฉัน ในการบริโภคอาหาร ฝืน ไม่เป็นไปตามความอยากของตัวเอง ตั้งแต่ครองฆราวาส ฝึกตัวเองเพราะต้องการจะบวช ต้องฝึกให้ได้ ฉันครั้งเดียวให้ได้ สิ่งของต่างๆที่เป็นน้ำปูนุปนะไม่ต้องไปฉัน คือยังไงก็ไม่มีอยู่แล้วเพราะอยู่ในป่า จึงฝึกตัวเองได้เป็นฆราวาสไง นี่ฝึกแบบนี้นะ ฝึกไปฝึกไปมันก็หลายปีความชำนิชำนาญก็เลยเกิดก็เลยเป็นปกติ ไม่มีคำว่าหิวกระหาย อะไรที่มันไม่มีก็ไม่เคยไปยุ่ง เป็นปกติเพราะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวเป็นอย่างนั้น สมมติก็น้ำทำมากกกองเอา น้ำจะเน่าบ้างอะไรบ้างก็ทำมากกกองเอานั่น ก็อยู่ในป่าในเขาจนเป็นนิ่ว จนนิ่วรวมตัวกันมาไหลออกมาปีพ.ศ. 2550 ในกลางพรรษา ที่ภูเมืองนะคือกลับมาจำพรรษาอีก เห็นไหมล่ะ มันไม่ตายถ้าไม่ถึงที่ยังไงก็ไม่ตาย ก็เพราะว่าเราบริสุทธิ์ด้วยศีล บริสุทธิ์ด้วยสมาธิบริสุทธิ์ด้วยปัญญา เราไม่เอาพระ หรือเอาวัดวาอารามหรือเอาที่บอกว่าตัวเองเป็นพระเป็นอาชีพหนึ่งในการทำมาหากิน นี่ความเคารพมันเกิดเป็นอย่างนี้ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้นพิเศษนะเห็นไหมล่ะ หรือลูกจะว่ายังไงอ่ะ ถ้าบวชมาไม่ฝึกฝนอบรมนิสัยตัวเองเป็นมรรคทางโลกมันจะเอาอะไรละมาสอนตัวเองได้อะ มิแต่ไปสอนคนอื่นแต่ตัวเองไม่เคยสอนสักทีมันก็เหมือนทิศแย้มทิศอาจอย่างนั้น ทิศอารมณ์กฎอย่างนั้นทิศเมืองอย่างนั้น ตัวเองทำไมสอนทำไมจึงไม่สอนตัวเอง นั่นเขาสร้างเจดีย์ใหญ่ที่สุด ไม่มีใครที่จะใหญ่เท่าเจดีย์ของทิศเมือง ก็สู้อยู่สู้ไปสู้มา และเจดีย์ช่วยไหมล่ะ ช่วยให้ตลอดรอดฟัง ช่วยให้เป็นพระสุปฏิปันโน ช่วยให้เป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่ ผลสุดท้ายก็ต้องตกทุกข์ยากทุรกรรมลำบาก สิกขาลาเพศไปช่วงอายุ 70-80 พิจารณาเอานะลูกนะ ที่พูดนี่ไม่ได้ประมาทจากช่วงผู้หนึ่งผู้ใดนะ เพียงพูดให้ฟังเป็นบุคลาธิฐานยกบุคคลเป็นที่ตั้ง ถ้าส่งนอกมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้พอเข้าใจไหม ไม่ได้ว่าประมาทจากจ้วงคนนั้นคนนี้ เป็นบุคลาธิฐานยกบุคลาธิฐานยกบุคคลเป็นที่ตั้งตามธรรมตามวินัย ธรรมาธิฐานยกธรรมเป็นที่ตั้ง นั่นบุคลาธิฐานยกบุคคลเป็นที่ตั้ง เราจะว่ายังไงหลักคำสอนมีอยู่แล้วจะเอาอะไรมาสอนกันล่ะ นั่นทรงนอกก็เป็นอย่างนั้น ไม่ฝึกตัวเองเป็นอย่างนั้น ต้องฝึกตัวเองดิ ดูตัวเอง ฝึกตัวเองดูจิตดูใจตัวเองฝึกตัวเองนี่นะอย่าไปฝึกคนอื่นนะ มาเดี๋ยวนี้ฝึกตัวเองได้หรือยัง สมัยที่หลวงตาพระมหาบัวจนะสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดฝึกลูกฝึกหลานฝึกลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระนี่เข้มข้นแกงหม้อจิ๋ว